เฮ้ยเรา stream ละ stream YouTube อันตราย stream YouTube ต้องอันตรายนิดนึง คือลิขสิทธิ์
เลิกงานมาเด้อ เว้นอยู่ในเด้อได้เว้นใน เน็ต ตู้ เน็ตค่อยไกลแล้วเน็ตค่อย กิน กับแกงปลาหากเลิกงานมาบอก เพียงแต่งชุด
เสียงลมดังไหมอ่ะ
เออ กินข้าวกับทางเจ้าเลิกงานมา
ได้ยินเสียงลมปะ ได้ยินไหมได้ยินเสียง
กินกับแกงปลา
อะไรแม่งเน็ตกาก
ใช่ไงใดๆคือเน็ต ดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
ถามหาเงิน ที่เท่าไหร่วันที่3บอก
อ่ะ ตรงนี้กัน ดีครับพี่ SeoLee สวัสดีครับ
มันติ้วๆแล้ว
ใครครับเนี่ย
แล้วเฮาก็ยังบุญคือกัน
ใครครับ
มัน
จำไม่ได้สักคนอ่ะ
เบิดคืน เขาเปิดอยู่เบิดคืนแล้วเธอมันก็นอนรับปะมันก็ล้าอยู่ผู้เดียว เห็น กดเข้ามาในนี่เห็นอยู่ว่าบ่ได้รับ
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะโดเนทเยอะโดเนทมากที่สุดอ่ะ
สงสัยมันโทรมา
อ่ะ
สงสัย
โดเนทมันไม่ขึ้นหรอ
มันครบไอ้นั่นแล้วไง มันก็รี
เข้ามาในแล้วยังวะ มาได้นอนแล้วเข้ามาที่นี่ละเมื่อยหนังแล้วก็เข้ามาเรียกแล้ว
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ผมเป้นะ
แกงปลา
อ๋อ ไอเป้เหรอ โอเคน้องสวัสดีน้อง
เขาเอาปลามาขายให้ แกงปลาชะแง่ ปลากระแยงก็มีแต่หัวมันล่ะ เปล่า
โอ้ยอันนี้มันที่ขายของนี่หว่า
เปล่ากินปลา
เอ้า
ปลากระแยงก็มีแต่หัว
อะไรวะ โอ้ยเชี่ยไม่ล่วง มันไม่ล่วงอ่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนกันกันกัน โอ้ยกลับดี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  กูกด F ทำไมวะ กูกด F5 ทำไมวะ
เออมีแต่หมุนหมา
เอากดเดินไม่ได้โอ้
ซื้อกันก็บ่เชื่อ
เมื่อกี้กด Q เฮ้ยโดนปั๊มไอ้เหี้ยโดนปั๊มคิว
ปูนกับมุนก็อย่าลืมแม่วันที่เก้าค่ะ ชื่อไว้ในไหนวันที่เก้าค่ะเป็นเลขข้างหน้า
เรียบร้อยเจอ
ข้างในมันบ่เห็นมันบ่มีไฟเฮ้ยมันกับโปรแจ้ง
ดิเจอดิ
ไม่มันพิมพ์อะไรของมันวะ
อะเนาะอยู่ในห้อง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่สามารถ
มืดคืออีนี่เหรอเฮ้ย
ด้วย ได้ไหม อะไรของมันวะ นอนน้อยไปเนี่ย
ได้บ่ได้เปิดไฟ
นอนน้อยไปเนี่ย
การออกไปติดการออกไป
โอ้ยSeoLeeเว้ย เจอไปดิ
เปิดไว้ไปที่การออกไปติดนี่แหละ
อุ้ยติดติด ติดอะไรวะ
มันมีสวิตช์ไฟ
ไม่เคยเดินติดเฉยๆไม่สามารถว่าเล่นด้วยได้ไหมฮะคืออะไรวะ มันคืออะไรวะน้องไม่สามารถว่าเล่นด้วยได้ไหม
เป็นไรทื่ออยู่บ่เลยนะเธอ
แม่งกดตัว R ตลอดเลยเว้ย <laughs> แม่งแบบไปติดไอเนี่ย
เลขบนพระเก้าซีบ่
เฮ้ยเชี่ยตกโอ้ ไอ้เหี้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย
โอ้ยอันก็ได้ซื้อได้ครึ่งนึงก็ได้
อะไรของมันวะ
มันก็ยังดี ดีกว่าบ่ได้อันนั้นหรอก มันก็ยังดีอยู่หรอวะไม่ได้บ่ได้จ่ายค่าหลาย ค่าซื้อก็
จะรัวแก
เอา
เขาจ่าย
แม่งกด
ไม่ทราบว่าเล่นด้วยได้ไหมครับ
เล่นด้วยได้
อ้าว ไม่สามารถ <laughs> จะรั่วไอปีอ่ะยังไม่สามารถ
เล่นด้วยได้น้อง
จะรั่วไอปี
เฮ้ยใครแม่งมาเก็บของข้างหลังวะเฮ้ยใครเก็บของอ่ะ
เออ
เฮ้ยฮะ เพื่อนกูล่องหนฮะ อ่ะฮะ เดี๋ยว เอาบล็อกกูหาย เอา คนดูบล็อกหายได้ไงอ่ะ ฮะ
ติดกับ
ไม่ใช่อย่าบอกนะเก็บบล็อกอ่ะพี่เก็บบล็อกไปแล้วเพื่อนเก็บอ่ะแล้วคือเพื่อนล่องหนอ่ะคืออะไรวะคนดู โอ้ยคุณเบอร์ว่ะ เบอร์จัดอ่ะ เออ เอา
ว่าจำบ่จำบ่เตอบ่ได้เนาะในกันบัญชีก็ดี
มัน โอ้ยกดคิวตลอดเลยกดผิดไงจะไปลากหัว Free Fire ตลอดเลยตอนเนี้ย ทำไมทางมันเป็นงี้วะอุ้ยเสียวตกเอ้า
แล้วจำบ่ซื้อเลย
ไอ้ เสียวตก ไอ้ เสียวตก
วาสนามันสิบ่ได้เนาะ
คนรั่ว เพื่อนไปไหนวะเพื่อน
ถ้ามันสิได้อันแม่มันก็
เพื่อนนายมาช่วยเราด่วนเลยก่อนที่เราแบบจะเผาของตรงนี้หายหมดทั้งที่เราฟาร์มมาเมื่อกี้ อ๋อ
แม่ยายวินเพิ่นนั่นโทรมาหาเลยตอนบ่าย
มันอัปเกรดของไงวะ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันหาเห็นเฮาเมื่อคืนนี้ฝันว่าเฮาตาย
มันอัปเกรดไงวะ อ๋อ อ๋ออัปเกรดยังอ่ะอ๋ออัปเกรดละ
ตายแล้วเฮ็ดบุญเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าเนาะ ซื้อก็บ่ตื้อเพิ่นว่าเลย
เออเลื่อนดูก่อน ผมสร้างรหัสใหม่นะเพราะว่ารหัสเก่าเข้าไม่ได้ผมขอชื่อพี่ใหม่หน่อย
เลขเฮานั่นกะ เพิ่นฝันแล้วว่าเฮานี่
ชื่อพี่เหรอ
ขี่รถเพิ่นน่ะรถเก๋งเพิ่นน่ะ
เอามาดูตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตามห้าตามห้างเพิ่นว่าน่ะ
ยังไม่จบ